พระนครคีรีหรือว่าเขาวังแห่งนี้นะครับเป็นพระราชวังนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ นอกจากจะไว้เป็นที่ประทับแล้วนะครับพักผ่อนแล้วเนี่ยท่านยังใช้เป็นที่ประกอบพระราชกิจต่างๆเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีหรือว่าของประเทศไทยที่เขาบอกเปรียบกันว่าดุจดังสวงสวรรค์ที่ลอยอยู่บนแผ่นดินที่จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะครับ เราเน้นย้ำมากนะครับในคอนเซปต์ตามนโยบายรัฐบาลก็คือการท่องเที่ยววิถีไทยนะครับที่เสริมเข้ามาเป็นพิเศษก็คงจะเป็นเรื่องของการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่เก้านะครับในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยถือว่ามีโครงการพระราชดำรินะครับ ในรัชกาลที่เก้าเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะรวมผสมผสานกันระหว่างศิลปะวัฒนธรรมนะครับหรือว่าวิถีความเป็นไทยวิถีชีวิตวิถีชุมชนนะครับรวมกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านครับ
Vision of Phra Nakhon Khiri twenty seventeen.
งานพระนครคีรีครั้งที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับอยากจะเชิญชวนนะครับ แต่งชุดไทยไปชมวังกันนะครับ
เราจะย้อนยุคกลับไปสู่ยุคนั้นนะฮะแต่งไทยเก๋ไก๋ไปชมวัง
ก็อยากให้เด็กรุ่นหลังๆ ได้ได้นุ่งผ้าไทยเหมือนกันค่ะก็เลยจะอนุรักษ์ให้ลูกๆได้นุ่งค่ะ
ก็ถ้าใส่ชุดไทยมาได้ก็ดีนะครับ ให้มันเข้ากับบรรยากาศ
เราชูจุดแข็งของเราโดยใช้เอกลักษณ์ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเป็นตัวชูโรงแล้วก็อยากจะให้ทุกคนร่วมกันถ้าเรียกว่าเป็นสมัยใหม่นะคะเป็นคอสเพลย์แล้วเรามาร่วมกันสนุกสนานมันไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครนะคะ